ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ
You know, I think I'll tell you the story of my life.
Letter B. I want to hear.
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีร้านพระนะครับ มาแนะนำ เดี๋ยวสถานที่ผมปักหมุดไว้ให้นะครับ แต่ผมมาดูขอโทษนะครับ <laughs> ถ้าพี่ๆท่านไหนผ่านมา อยากจะแวะมาดูมาได้นะครับ เดี๋ยวผมบอกสถานที่ให้ รับเช่าด้วยนะครับ ใครมีจะมาปล่อย ใครอยู่ละแวกใกล้ๆเนี่ยจะมาปล่อยแวะมาถามได้นะครับ มาถามก่อนได้ รับเช่าและให้เช่าได้นะครับ ดูหน้าพระหน้าพระดีนะ โห นี่ถ้าใครรู้ที่นี่มาดู เจอลุ้นหลุดได้นะครับ ผมบอกไว้เลย หน้าพระดีครับ ผมก็ยังไม่ได้เปิดดูเนาะ ขออนุญาตค่ะไทย อยู่ตรงเลยวัดหัวเกาะเลยวัดเหล่าทองมานะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาทางโพพยาสายในประมาณ 200-300 เมตร ฝั่งจะอยู่ฝั่งขวานะครับ อยู่ตรง ซอยบ้านหัวเกาะ10นะครับ ให้สังเกตป้าย นะครับ อยู่ติดถนนเลย อยู่ติดถนนเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูหน้าผาคร่าวๆเนาะ หน้าผาสวยนะครับหน้าผาสวย โอ้เยี่ยมเลยครับ เยี่ยมเลย ถ้า มาไม่ถูกถามผมก็ได้นะครับทางผมอีกทีก็ได้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผมปักหมุดไว้สามารถวิ่งมาได้เลย ถ้าคลิปนี้ ดูแล้วมีประโยชน์นะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ